สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ โรงงานผลิตตู้ลำโพงที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดตากนะครับผม แน่นอนว่าเป็นโรงงานผลิตลำโพงของ NS Music นั่นเองนะครับผม ซึ่งมีช่างไก่ดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผม นี่เป็นงานตู้นะที่ลูกค้าสั่งไว้ เร่งทำให้เต็มที่ครับผมเสร็จไวได้เงินไวนะครับเราไม่โอเอลังเลใจแน่นอน สิบสองใบนะครับผม
ต้องระเบิด อืมไม่ได้ระเบิดอะ มาแล้วมาตามคำเรียกร้องไอ้แบงค์มา
อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่เราเตรียมส่งที่จังหวัดพะเยานะครับผมทั้งหมดทั้งหมดสิบสองตู้นะครับผมก็เดี๋ยวเตรียมอันนี้ก็ประกอบก่อน นะครับแล้วตัวเนี้ย สี่ใบนี้เราส่งที่ลำปางนะครับผม เร่งก่อนนะครับผมต้อง ไม่โอยลังเลใจแน่นอนครับผมเพราะว่าเดี๋ยว เสร็จไวเราก็ได้เงินไวนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับเราไม่ได้ล่าช้าอย่างแน่นอนนะครับผม นะ
ออกมาแล้ว ก็ออกมาแล้ว
เอาสี่ใบก่อนนะครับผม เดี๋ยวหลายท่านถามว่าทำไมไม่ไปพ่นข้างนอกตอนแรกพ่นด้านนอกนะครับผมแต่ นะครับผมปรากฏว่าฝนมันตกนะครับผมฝนตก ฝนตกก็เลยย้ายเข้ามาข้างในนะครับ
สบายแล้ว ไม่สบายก็เดินไม่ได้เหรอ
อืม เดี๋ยวผมจะลองเล่นอีอันนี้
อืมเล่นให้เข้ามือครับ
ว่าว่า มันได้หรือไม่ได้เอ้ยมันต้องได้
อืม
<laughs> ช่างสันทำได้อะ
รูมันเล็กมันตัดง่ายครับ
อืม